จ้ามื้อนี้ก็สวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหมี่กะทิจ้าเอากบเฮ็ดจ้านี่ กบตัวบักใหญ่จ้า หกขีด ก็สิปิ้งก่อนจ้าปิ้งแล้วก็สิเอาไปต้ม มันจั่งแซ่บจั่งหอมจ้า ปิ้งมันสุกก่อนจั่งเอามาต้มจ้า จ้านี่กบก็ แห้งแน่แล้วจ้า อันนี้ก็สิเอามาต้มจ้า จ้านี่ก็สิเฮ็ด ต้มกบจ้านี่ ก็มีเครื่องหลายอย่างอยู่จ้านี่ มีสิงไค หอมข่า กระเทียมจ้านี่ ก็กระชาย พริกหยวกจ้านี่ นี่ก็พริก แห้งน้อยๆจ้า นี่ก็เกลือ ใบมะกรูดจ้ะตากไว้มันแห้ง จ้านี่ก็กบจ้านี่สิใส่ต้มจ้านี่ สิเอาไปต้มก่อนจ้านี่ ใส่ปลาทูหนึ่งจ้า ตัวหนึ่งจ้ะตัวบักใหญ่ตัวละหกสิบบาทจ้ะใส่ต้มไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ พี่น้องรอเบิ่งตอนสุกพุ่นละ จ้ะตอนนี้ก็เดือดแล้วจ้ะ ก็รอให้มัน เปื่อยก่อนจ้ะจั่งสิเอาออก จ้ะนี่ก็สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วจ้ะปลาทูก็ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ ปาด ตัวละหกสิบบาทจ้ะ กบก็ตัวใหญ่ ปลาทูก็ตัวใหญ่ เอาไว้มันเย็นก่อนจ้ะจะค่อยเอามาตำ พริกก็สิไปปั่นเอาจ้ะ ตัวใหญ่แห้ง แห้ง กบ กบก็สิตำทั้งนี้แหละค่อยเอาก้างออกจ้ะใส่ตำ จำตึงกระดูกนี่ละจ้ะจะค่อยเอากระดูกออก จ้ะนี่ก็สิตำปลาทูจ้ะนี่ ถอดก้างออกหมดละจ้ะนี่ แหลกแล้ว ตำเรียบร้อยจ้านี่ ทุนหนึ่งจ้า จ้าหาเบิ่งกลางออกอีกก่อนจ้ะหามันมีเศษสือ อันนี้ก็เนื้อกบจ้ะ กบนี่ก็ตำเรียบร้อยจ้ะเอาก้างออกหมดแล้วจ้ะนี่ ผสมไปน้ำกันเลยจ้ะนี่ นี่ก็สิเอาไปปั่นก่อนจ้ะนี่ จ้ะใส่น้ำจักหน่อยจ้ะนี่ มันสิเหนียว จ้ะนี่ปลาทูหอมสับจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะ ไปปั่นน้ำกันนี่ล่ะ จ้ะนี่คือกะทิจ้ะนี่อัมพวาสิเอาไปใส่กระทะก่อนจ้ะนี่ต้มให้มันเดือดก่อนจ้ะ ต้มกะทิก่อนจักหน่อยจ้ะ ใส่น้ำนี่ต้มปลาทูก่อน จ้ะนี่ หอมกระเทียมเน้นฟันจ้ะนี่ ใช่ จ้ะนี่ก็เนื้อกบจ้ะกับปลาทูนึ่งจ้ะ ลงจ้ะ โอ้เข้มข้น ข้นแห้งจ้ะนี่รสดีจ้ะ น้ำเป็นต้มปลาทูจ้ะกับกบก็สิเอาใส่จ้ะ ใส่ผงนัวจ้ะนี่ ใส่น้ำอีกจ้ะ เพราะว่ามันข้นแห้งจ้ะ ใส่น้ำปลาจักหน้อยจ้ะนี่ ใส่กะทิอีกเด้อจ้ะนี่สิเอาลงก็สิใส่กะทิอีก ให้มันเข้มข้น สิตักใส่หม้อจ้ะ อันแรกก็เอา หมี่มาแช่ก่อนจ้ะนี่มีไว้ไว้จ้ะ แช่น้ำไว้มันอ่อน ค่อยเซอะขึ้นมาเอาไปลวกจ้ะ มีสิแช่ไว้จ้ะ ก็สิเอามาลวก มาสุกจ้ะ ว่าสุกเราก็เอาขึ้นมามาใส่น้ำเย็น ลวกจักหน่อย นี่ก็ลวกเสร็จแล้วจ้ะ จ้ะเราก็ลวกไว้จั่งซี้แหละจ้ะ คันเราบ่ใส่น้ำมันก็สิจับเป็นก้อนจ้ะนี่ จ้ะแล้วก็สิปาดปีกล้วยเด้อจ้ะนี่ นี่ปีกล้วย เฮ็ดผักมันจ้ะ ก็สิใส่เกลือจ้ะนี่ ใส่ในน้ำนี่ละจ้ะแล้วก็สิปาด
แซ่บ
จ้ะมันสิขาวจังซี่เลยจ้ะใส่ไว้ เอาใส่จานไว้จ้ะ จ้ะเฮ็ดหมี่กะทิก็ให้เบิ่งแค่ซ้ำนี้ล่ะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ครัวบ้านโนนแหน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ